ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีบทความเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ เทคนิค ทำงานดีไม่มีงานค้าง เทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงเป็นช่วงเวลาที่หลายคน คงตั้งตาคอยเพื่อพบช่วงเวลาแสนสุขของการพักผ่อน แต่หลายคนอาจไม่ได้พบกับวันหยุด อย่างที่ใจหวัง เพราะว่ายังมีงานอีกหลายอย่างที่ทำไม่ทันและอาจมีงานค้างค้างจน ต้องทำต่อในวันหยุดก็เป็นได้ เรามีเคล็ดลับดีๆจะทำให้คุณเต็มไปด้วยความสุข และไม่มีงานค้างมาฝากกันครับ จัดลำดับความสำคัญของงานเคยสงสัยไหมว่า ทำไมทำงานไม่เคยทัน ทั้งๆที่คุณก็เป็นคนทำงานเก่ง นั่นเป็นเพราะคุณไม่ได้จัดลำดับความสำคัญของงานให้เป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน แม้ว่าจะทำงานได้ดีขนาดไหนแต่ถ้าไม่จัดสรรเวลาให้ดีคุณอาจต้องเผชิญกับงานค้างระหว่างวันหยุดยาวอย่างแน่นอน ดังนั้นควรจัดลำดับความสำคัญของงานทุกครั้งที่มีงานใหม่เข้ามา ให้ความสำคัญกับงานที่เร่งด่วนก่อน และค่อยๆทำงานไปทีละอย่าง รับรองว่าปัญหางานค้างจะไม่มีอย่างแน่นอน สะสางทันทีไม่มีงานค้าง นิสัยผัดวันประกันพรุ่งเป็นสาเหตุที่ หนึ่งที่ทำให้คุณต้องประสบปัญหางานค้างดังนั้นเมื่อมีงานเข้ามาใหม่ และมีเวลาในการทำงานคุณควรรีบสะสางงานนั้นให้เสร็จก่อนทันทีอย่าคิดว่าเดี๋ยวก็ทำเสร็จเพราะคุณไม่รู้ว่าในระหว่างนั้นอาจมีงานอื่นแทรกเข้ามา ทำให้คุณไม่มีเวลาสะสางงาน ชิ้นแรกก็เป็นได้ดังนั้นเมื่อมีเวลาคุณควรทำให้เสร็จทันทีอย่าปล่อยให้ค้าง จนหาเวลาสะสางไม่ได้ อย่านำงานกลับไปทำที่บ้าน การเอางานกลับไปทำที่บ้านไม่เพียงแต่จะทำให้เสียเวลาในการพักผ่อน แต่ยังทำให้คุณ ติดนิสัยเอางานมาทำนอกเวลาจนกลายเป็นเรื่องปกติ ซึ่งจะส่งผลให้การทำงานของคุณขาดประสิทธิภาพ และยิ่งทำให้มีงานค้างมากขึ้น หากคุณยังทำงาน ที่เอากลับไป ไม่เสร็จ อย่าทำงานคนเดียว คนเก่งหลายคนมักจะ หวงงานและคิดว่าคนอื่นทำไม่ได้ดีพอ บางคนไม่ยอมแม้จะมอบหมายงานของตัวเองให้ลูกน้องช่วยทำ หากเป็นเช่นนั้นแล้วคุณจะต้องทำงานคนเดียว และไม่สามารถทำงานนั้นเสร็จหากคุณอยากทำงานให้ลุล่วงทันเวลา และไม่มีงานค้างคุณอาจจะ ต้องแบ่งงานให้คนอื่นทำบ้าง ดีกว่าต้องแบกภาระไว้คนเดียวแล้วงานไม่เสร็จ ขอบคุณครับ